ผู้บริหารเครือสหพัฒน์นะครับก็ระบุว่าเศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นตัวแล้วครับสะท้อนยอดขายสินค้าอุปโภคบริโภคเติบโตดีขณะที่การส่งออกนั้นยังถูกกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจโลกแต่ก็ไม่กังวลนะครับเรื่องของการเมืองในประเทศเชื่อว่าไม่มีผลต่อการฟื้นตัวครับ นายบุญยเกียรติโชควัฒนานะครับประธานกรรมการบริษัทและประธานกรรมการบริหารบริษัท ICC International ในเครือสหพัฒน์ครับบอกหลังเปิดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 20 นะครับว่าหลังซื้อกำลังซื้อของผู้บริโภคนั้นปรับตัวดีขึ้นหลังจากได้ยอดขายสินค้าในเครือสหพัฒน์ช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานั้นดีกว่าปีก่อนครับโดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกทั้งรัฐบาลก็มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและสถานการณ์ภัยแล้งก็เริ่มคลี่คลายด้วยช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้นโดยนายบุญยเกียรตินะครับเชื่อว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังนั้นยังขยายตัวได้ดีครับแม้จะไม่มีความแน่นอนจากการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ก็ไม่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับแต่ปัจจัยที่ภาคธุรกิจกังวลก็คือปัจจัยลบจากต่างประเทศความผันผวนจาก Brexit ที่กระทบเศรษฐกิจอังกฤษและก็สหภาพยุโรปซึ่งก็จะมีผลต่อการส่งออกสินค้าของบริษัทในเครืออยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนักนะครับเพราะว่าสัดส่วนที่ส่งออกไปสู่สหภาพยุโรปนั้นมีน้อยส่วนใหญ่ก็จะส่งออกในกลุ่มอาเซียนครับ
Country.
จะมีสัญญาณดีขึ้นนะฮะแต่อาจจะไม่มากสัญญาณดีขึ้นแต่ไม่มากนะครับ
จากปัจจัยอะไรบ้าง
อะไรครับ
จากปัจจัยอะไรบ้าง
ปัจจัยหลายๆอย่างนะที่ผมก็เดาว่าคงจะเป็นเรื่องของไอ้เศรษฐกิจในประเทศไทยเริ่มมีอาการที่จะฟื้นตัว นะฮะฟื้นตัวบ้างนะฮะนี่ฮะมีแล้วก็มีส่งสินค้าหลากหลายไปทางยุโรปนะก็ยังไม่มากเท่ากับส่งใน ค้าขายในบริเวณนี้ ในแถวภาคพื้น เอเชียเนี่ยเราจะมีส่งไปมากกว่าครับครับ
สำหรับงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 20 นะครับจัดตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึง 30 กรกฎาคมนี้ครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งก็ในงานจะมีสินค้าในเครือสหพัฒน์นะครับมาจำหน่ายในราคาพิเศษกว่าปกตินะครับกว่า 1,000 คูหาครับโดยในปีนี้ก็จัดภายใต้แนวคิด And Honest Digital World ครับซึ่งสื่อถึงการยึดมั่นในคุณภาพความซื่อสัตย์และคุณธรรมที่มีต่อลูกค้าและสังคมโดยได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและนิยมซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตโดยคาดว่าจะมีประชาชนมาซื้อสินค้า 1.1 ล้านคนและก็มีเงินสะพัดกว่า 300 ล้านบาทครับ